นาหันตะ เอกะ ธัมมะเปยยาละที่แปด กัลยาณมิตรสูตรที่หนึ่ง กัลยาณมิตรเป็นเหตุให้เกิดอริยมรรค สาวัตถีนิทาน ดูกระภิกขุทั้งหลาย เรายังไม่เล็งเห็นธรรม อื่นแม้อย่างหนึ่ง ซึ่งจะเป็นเหตุให้อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด ที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น หรือที่เกิดขึ้นแล้วย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์ เหมือนความเป็นมิตรดีเลย ดูกระภิกขุทั้งหลาย อันภิกขุผู้มีมิตรดี พึงหวังข้อนี้ได้ว่า จักเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด จักกระทำให้มาก ซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด ดูกราภิกขุทั้งหลาย ภิกขุผู้มีมิตรดี ย่อมเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด ย่อมกระทำให้มาก ซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอย่างไรเล่า ดูกราภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิ อันอาศัยวิเวก อันอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ละถึง ย่อมเจริญสัมมาสมาธิ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ดูกระภิกขุทั้งหลาย ภิกขุย่อมเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด ย่อมกระทำให้มาก ซึ่งอริยมรรค อันประกอบด้วยองค์แปดอย่างนี้แล ศีลสัมปทาสูตรที่หนึ่ง ศีลสัมปทาเป็นเหตุให้เกิดอริยมรรค สาวัตถีนิทาน ดูกระภิกขุทั้งหลาย เรายังไม่เล็งเห็นธรรมอันอื่นแม้สักอย่างหนึ่ง ซึ่งจะเป็นเหตุให้อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด ที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น หรือที่เกิดขึ้นแล้วย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์ เหมือนความถึงพร้อมแห่งศีลเลย ฉันทสัมปทาเป็นเหตุให้เกิดอริยมรรค เหมือนความถึงพร้อมแห่งฉันทะเลย อัตตสัมปทาเป็นเหตุให้เกิดอริยมรรค เหมือนความถึงพร้อมแห่งตนเลย ทิฏฐิสัมปทาเป็นเหตุให้เกิดอริยมรรค เหมือนความถึงพร้อมแห่งทิฏฐิเลย อัปปมาทสัมปทาเป็นเหตุให้เกิดอริยมรรค เหมือนความถึงพร้อม แห่งความไม่ประมาทเลย โยนิโสมนสิการสัมปทาสูตรที่หนึ่ง โยนิโสมนสิการเป็นเหตุให้เกิดอริยมรรค สาวัตถีนิทาน ดูกระภิกขุทั้งหลาย เรายังไม่เล็งเห็นธรรมอื่น แม้สักอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นเหตุให้อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด ที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น หรือที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์ เหมือนความถึงพร้อมแห่งการกระทำไว้ในใจโดยแยบคาย ดูกระภิกขุทั้งหลาย อันภิกขุ ผู้ถึงพร้อมด้วยการกระทำไว้ในใจโดยแยบคาย พึงหวังข้อนี้ได้ว่า จักเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด จักกระทำให้มาก ซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด ดูกระภิกขุทั้งหลาย ภิกขุผู้ถึงพร้อมด้วยการกระทำไว้ในใจโดยแยบคาย ย่อมเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด ย่อมกระทำให้มาก ซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอย่างไรเล่า ดูกระภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ละถึง ย่อมเจริญสัมมาสมาธิ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ดูกระภิกขุทั้งหลาย ภิกขุผู้ถึงพร้อมด้วยการกระทำไว้ในใจโดยแยบคาย ย่อมเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด ย่อมกระทำให้มาก ซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอย่างนี้แล กัลยาณมิตรสูตรที่สอง กัลยาณมิตรเป็นเหตุให้เกิดอริยมรรค สาวัตถีนิทาน ดูกระภิกขุทั้งหลาย เรายังไม่เล็งเห็นธรรม อันอื่นแม้สักอย่างหนึ่ง ซึ่งจะเป็นเหตุให้อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด ที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น หรือที่เกิดขึ้นแล้วย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์ เหมือนความเป็นผู้มีมิตรดีเลย ดูกระภิกขุทั้งหลาย อันภิกขุ ผู้มีมิตรดีพึงหวังข้อนี้ได้ว่า จักเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด จักกระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด ดูกระภิกขุทั้งหลาย ภิกขุผู้มีมิตรดี ย่อมเจริญอริยมรรค อันประกอบด้วยองค์แปด ย่อมกระทำให้มาก ซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอย่างไรเล่า ดูกระภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิ มีอันกำจัดราคะเป็นที่สุด มีอันกำจัดโทสะเป็นที่สุด มีอันกำจัดโมหะเป็นที่สุด ละถึง ย่อมเจริญสัมมาสมาธิ มีอันกำจัดราคะเป็นที่สุด มีอันกำจัดโทสะเป็นที่สุด มีอันกำจัดโมหะเป็นที่สุด ดูกระภิกขุทั้งหลาย ภิกขุย่อมเจริญอริยมรรค อันประกอบด้วยองค์แปด ย่อมกระทำให้มากซึ่งอริยมรรค อันประกอบด้วยองค์แปดอย่างนี้แล ศีลสัมปทาสูตรที่สอง ศีลสัมปทาเป็นเหตุให้เกิดอริยมรรค สาวัตถีนิทาน ดูกระภิกขุทั้งหลาย เรายังไม่เล็งเห็นธรรมอันอื่น แม้สักอย่างหนึ่ง ซึ่งจะเป็นเหตุให้อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด ที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น หรือเกิดขึ้นแล้วย่อมถึงความบริบูรณ์ เหมือนความถึงพร้อมแห่งศีลเลย ฉันทะสัมปทาสูตรที่สอง ฉันทะสัมปทาเป็นเหตุให้เกิดอริยมรรค เหมือนความถึงพร้อมแห่งฉันทะเลย อัตตสัมปทา เป็นเหตุให้เกิดอริยมรรค เหมือนความถึงพร้อมแห่งตนเลย ทิฏฐิสัมปทาเป็นเหตุให้เกิดอริยมรรค เหมือนความถึงพร้อมแห่งทิฏฐิเลย อัปปมาทสัมปทาเป็นเหตุให้เกิดอริยมรรค เหมือนความถึงพร้อมแห่งความไม่ประมาทเลย โยนิโสมนสิการสัมปทาสูตรที่สอง โยนิโสมนสิการเป็นเหตุให้เกิดอริยมรรค สาวัตถีนิทาน ดูกระภิกขุทั้งหลาย เรายังไม่เล็งเห็นธรรมอันอื่นแม้สักอย่างหนึ่ง ซึ่งจะเป็นเหตุให้อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด ที่ยังไม่ถึงพร้อมแห่งการกระทำไว้ในใจโดยแยบคาย ดูกระภิกขุทั้งหลาย อันภิกขุผู้ถึงพร้อมด้วยการกระทำไว้ในใจโดยแยบคาย พึงหวังข้อนี้ได้ว่า จักเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด จักกระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด ดูกระภิกขุทั้งหลาย ก็ภิกขุ ผู้ถึงพร้อมด้วยการกระทำไว้ในใจโดยแยบคาย ย่อมเจริญอริยมรรค อันประกอบด้วยองค์แปด ย่อมกระทำให้มากซึ่งอริยมรรค อันประกอบด้วยองค์แปดอย่างไรเล่า ดูกระภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิ มีอันกำจัดราคะเป็นที่สุด มีอันกำจัดโทสะเป็นที่สุด มีอันกำจัดโมหะเป็นที่สุด ละถึง ย่อมเจริญสัมมาสมาธิ มีอันกำจัดราคะเป็นที่สุด มีอันกำจัดโทสะเป็นที่สุด มีอันกำจัดโมหะเป็นที่สุด ดูกราภิกขุทั้งหลาย ภิกขุ ผู้ถึงพร้อมด้วยการกระทำไว้ในใจโดยแยบคาย ย่อมเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด ย่อมกระทำให้มาก ซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอย่างนี้แล จบ นาหันตะเอกธัมมะเปยยะยาละที่แปด